โอ้ยทุกคนสุกี้สุกี้อี้จาหม่าล่าทุกคนดูหน้าตาสิฮะเมื่อกี้คนออกกันไปชุดใหญ่เลยค่ะทุกคนจ๋าอันนี้แบบว่ารอคิวกันเพิ่งมาเราก็เลยต้องชาร์จแบตไปด้วยอีแบตเนี้ยมันเสื่อมแต่ว่าเป็นช่องสำคัญช่องหลักที่มีคนติดตามอยู่พอสมควรมีโฆษณาเข้าเยอะแยะมากมายแล้วนะจ๊ะตอนนี้อันเรามาที่อี้จาสุกี้หม่าล่าสาขาเชียงใหม่นี่ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกในโลกในชีวิตของเราเลยนะที่กินสุกี้อร่อยแซ่บแบบนี้เป็นแบบสายพานทุกคน แล้วก็ น้ำอัดลมน้ำดื่มนี่มีสารพัดเลยนะแต่เราชอบแบบเป็นชาเขียวถั่วคั่วนะฮะเป็นชาเขียวถั่วชาอะไรเขาเรียกว่าชา อะไรชาเขียวถั่วคั่วเนาะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ถูกต้องชาเขียวถั่วคั่วเจนไมชาก็เรียกใจเจนไมชาน้ำลิ้นจี่ทุกอย่างโอ้โหครบอร่อยมากน้ำจิ้มเขาอร่อยมากน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยมากฉันเปิดมาเอาแต่คุยฉันไม่มีเวลาจะรับประทานแต่ฉันยอมค่ะเพราะว่าอร่อยมากฉันได้ลิ้มรสถึงความสุขของคนที่มากติกาอีจาก็มีก็คือแบบกินนะแบบมีความสุขถ้าเกิด leftover sauce ก็จะปรับด้วยเหมือนกันนะฮะทุกคนเป็นมารยาทนะเพราะเรากินของดีเราต้องไม่ทิ้งไม่ขว้างค่ะอีจาเขาจะโกรธนะฮะนี่ฮะพระนางอีจาจะโกรธไอติมว้าย cookie and cream ฉันชอบมาก ผลไม้คุณภาพมากสาหร่ายทุกคนแก้วมังกรดูคนสิทุกคนจ๋า เมื่อกี้เขาคิวกันข้างนอกค่ะ อ่ะมาแซบกันบ้างทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะหาว่ามัวแต่เมาท์มอยอวยอยู่นั่นแหละแต่ไม่ได้อวยนะฮะของเขาดีจริงฮะฉันจะบอกให้นะว่าน้ำซุปก็อร่อยน้ำซุปแบบเนี้ยเป็นแนวต้มข่าไก่เป็นซุปกระดูกหมู อู้ดูฟองเต้าหู้ทุกคนแบบอ๋อฉันกินไม่ถูกเลยเพราะมันเยอะไปหมดอร่อยมากน้ำจิ้มเนี่ยซีฟู้ดเขาก็อร่อยใส่งาขาวไปสักหน่อยหนึ่งใส่กระเทียมเพื่อสุขภาพสักหน่อยเพราะบางคนเนี่ยกินแบบนี้แล้วแบบอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะความดันขึ้นไงเพราะมีความสุขล้ำเลิศใช่ไหมล่ะ ก็ต้องใส่กระเทียมตัดความดันเข้าไป ขอกินก่อนนะอร่อยจริงทุกคนอันนี้อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่นนะฮะเพราะช่องของเราถ้าไม่อร่อยจริงเราจะไม่นำเสนอฮะ อร่อยมาก น้ำจิ้มเขาแบบ สุดยอดฮะ ฉันท้าเลยนะฮะ มาทริปนี้มีแต่ของอร่อยอร่อยฮะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ ไป Manifesto มา Manifesto Cafe นั่นก็แบบเป็นแบบแนวฝรั่ง วันนี้เรามาแนวแบบสุกี้อี้ชาอี้จาทุกคน สาขาเชียงใหม่นะฮะอร่อยมาก อร่อยมากทุกคนจ๋าคุณภาพมาก มีหน้าเราเขาถึงหลายขยายสาขาเนาะ จากสาขาแรกบรรทัดทองนะฮะไล่ไปถึงนู่นรังสิตปากน้ำแล้วฮะตอนนี้ฮะ ทะลุไปถึงไหนตอนไหน อร่อยมาก อร่อยมาก อืม อื้อฮือ สุดยอดค่ะ อ่ะลูกชิ้น อยากจะบอกนะว่าเทคนิคเราก็ต้องเอามาผึ่งก่อนให้มันเย็นนะทุกคนไม่นั้นร้อนปากปากกลับไปแล้วปากบวมค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไปจูบกับใครมาที่ไหนได้อีจาแซ่บจนปากบวมเพราะว่ามันร้อนนะฮะทุกคนต้องใจเย็นๆนะฮะ อืม อร่อย น้ำจิ้มสุกี้เขาแบบอร่อยมาก อื้อฮือทำไงถึงจะเชื่อเธอ สุดยอดค่ะ อร่อยมาก มือหนึ่งถ่ายไปแล้วก็ ด้วยสองมือนี้นะฮะ มือหนึ่งถ่ายไปมือหนึ่งพูดไปเจ๊ก็กินไปคิดดูกันแล้วกัน ดูสิตักผิดตักถูกเลย อร่อยมาก น้ำซุปนี่ตักเข้าปากได้เลยค่ะทุกคนอย่าสับสนนะฮะ โอ้โฮ สุดยอดค่ะ น้ำซุปหม่าล่าก็อร่อยเข้มข้น ตายแล้ว อื้อฮือ อ่ะ ชา สุดยอดค่ะ ทุกคนย้ำตอกย้ำตอกย้ำค่ะสุกี้อี้จาสุกี้หม่าล่าทุกคนจ๋า ฟรีเครื่องดื่มทุกอย่าง include everything including นะฮะซุปเซิร์ฟหลายรูปแบบมากทั้งซุปยำเห็ดหอมกระดูกหมูฮะสาขาไม่ต้องพูดถึงบรรทัดทองไล่ไปจนถึงนู่นจันทบุรีแล้วตอนนี้คือสาขาที่10เชียงใหม่นะฮะห้วยแก้วนะฮะตรงนี้เส้นห้วยแก้วมุ่งหน้าประตูเชียงใหม่อ้อไม่ใช่สิมุ่งหน้ามช.ตรงนี้ขึ้นดอยสุเทพได้เลยแล้วก็กลับหลังหันก็จะไปท่าพงท่าแพไปเมย่านิมมานเครื่องบินมารับเลยฮะทุกคนนี่ เลิศมาก โอเคไหมเลิศไหมภูมิใจที่สุดต้นตำรับจากเสฉวนนะครับ นี่ค่ะทุกคน นี่ระหว่างรอคิวก็จะมีขนมนมเนยเลี้ยงน้ำน้ำใจจากทุกคนเลิศมากโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อุ้ยนี่อะไรอ่ะทุกคน กุนเชียงทุกคนอุ้ยเสร็จเราค่ะเพิ่งเห็นค่ะ เห็นไหมตาดีได้ตาร้ายเสียทุกคนจ๋าอุ้ยครบครันทุกคน อร่อยมากแตงโมหวานมากทุกคน มีคนเข้าเรื่อยๆนะฮะปิด5 ทุ่มค่ะทุกคน นะฮะเปิดตั้งแต่11 โมงเมื่อกี้ชุดใหญ่ค่ะช่วงหัวค่ำทุ่มหนึ่งอุ้ยคนเยอะมากหิวกันน่าดูเลยถ้าเข้าแถวคิวกันแบบว่า ทุกคนเรากำลังจะออกจากร้านแล้วนะครับเลิศมาก ทุกคนเราจะออกไปแล้วนะ จะคิดถึงที่นี่ฮะ อีจาสุกี้ค่ะทุกคน ทุกคน once again อีกครั้งหนึ่งทุกคนนี่ฮะเลิศมากนี่สาขาเชียงใหม่นะ อย่าหลงนะ เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยมีตั้ง 17-18 สาขา แต่เรากำลังอยู่ที่สาขาเชียงใหม่ห้วยแก้วเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นมช.สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วเลี้ยวขวาไปก็เข้าท่าแพแล้วกำลังจะกลับนะฮะลา เบลนุยโฮสเทลเป็นแนวแบบโรงแรมน่ารักน่ารักอะไรประมาณอย่างเงี้ยเดินกลับสบายสบายเดินย่อยค่ะอร่อยมากน้ำจิ้มเขาอร่อยมากอีจาทุกคนแต่ที่เราชอบที่สุดคือน้ำจิ้มที่แบบเป็นแนวสุกี้ใส่กระเทียมหน่อยนะฮะใส่งาขาวแล้วก็แนวแบบแนว น้ำจิ้มแบบทะเลใช่ไหม ก็อร่อยทุกคนส่วนน้ำจิ้มที่น้องๆเขาวางตั้งอยู่น่ะอีนั่นก็เป็นอีกแนวหนึ่งก็แบบชิมดูแล้วแบบว่าก็อร่อยไปนะแต่เราจะชอบที่เราทำเองเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเราจะถูกปากก็ต้องใส่นู่นใส่มะนาวใส่บางคนก็เผ็ดหน่อยก็เพิ่มมีเครื่องปรุงครบรสแล้วก็คุณภาพวัตถุดิบแบบว่าสดๆทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศคึกคักห้วยแก้วนะฮะนั่นคือเมย่าทุกคนซึ่งตรงข้ามข้างๆเมย่าฝั่งเดียวกับลาเบลนุยโฮเทลโฮสเทลที่เราพักอะนะฮะจะมีต้นเมเปิลอุ้ยตื่นเต้นมากเวลาเห็นต้นเมเปิลสดๆใหญ่ๆอยู่หน้าตรงนั้นเลยทุกคนที่มันมีอนุสาวรีย์คล้ายๆกับหมาตรงนั้นนะทุกคนนะฮะก็จะมีต้นเมเปิลอุ้ยตื่นเต้นยังกับเจอต้นแอปเปิลนะทุกคนเนี่ยฮะจะถึงแล้วนะฮะโรงแรมของเราก็คือลาเบลนุยลาเบลนุยเฮาส์โฮสเทล ถึงที่พักอย่างปลอดภัยทุกคน แม่ เนี่ยนะครับทุกคนเมย่าเห็นไหมฮะใกล้ๆแล้วก็เดินไปก็จะถึงนะฮะอี้จา ที่เราไปแซบมาเมื่อกี้